สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพะเยา ตั้งอยู่เลขที่ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า ถนนพหลโยธิน ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา โดยมีนายพงศธร ศรีชัยดำรงตำแหน่งสหกรณ์จังหวัดพะเยา มีข้าราชการจำนวน สามสิบ อัตรา พนักงานราชการจำนวน ยี่สิบสี่ อัตรา ลูกจ้างประจำจำนวน สาม อัตรา มีจำนวนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่รับผิดชอบทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แห่งดังนี้ สหกรณ์ที่ดำเนินการ หกสิบ แห่ง สหกรณ์ที่จัดตั้งขึ้นใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง แห่ง สหกรณ์ที่ชำระบัญชี สิบห้า แห่ง รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก แห่ง กลุ่มเกษตรกรที่ดำเนินการ หนึ่งร้อย แห่ง กลุ่มเกษตรกรที่ชำระบัญชี สิบห้า แห่ง รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบห้า แห่ง ผลการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเก้าแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท สิบสอง สตางค์ โดยมีผลการปฏิบัติงานและผลเบิกจ่ายครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบ่งได้ดังนี้ งบประมาณฟังก์ชันจำนวน สิบหกล้านสามแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท สิบสอง สตางค์ ผลการเบิกจ่ายครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ได้รับงบประมาณจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้าล้านเจ็ดแสนบาท ผลการอนุมัติ ห้าสิบสอง สัญญา การเบิกจ่ายครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรได้รับงบประมาณจำนวน สิบแปดล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท จำนวน สอง โครงการ ผลการอนุมัติ ยี่สิบหก สัญญา การเบิกจ่ายครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพะเยามีผลการถอนชื่อสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจำนวน ห้า แห่ง สรุปผลการรวบรวมผลผลิตทางเกษตรประเภทผลไม้ของสถาบันเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ ลิ้นจี่ มะม่วง ลำไยสดช่อ ลำไยสดร่วง และส้มโอ รวมทั้งสิ้น สิบเจ็ดจุดแปดสี่ ตัน มูลค่า หกแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบหก บาท การกระจายผลผลิตทางเกษตรโดยการเชื่อมโยงเครือข่ายของสถาบันเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ มังคุดรวม สองจุดสอง ตัน มูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท สตอจำนวน สองพันสองร้อยห้าสิบ ฝัก มูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท มะม่วงจำนวน สาม ตัน มูลค่า ห้าหมื่นสี่พัน บาท ลองกองจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งสอง ตัน มูลค่า สี่หมื่นเก้าพัน บาท สละจำนวน ศูนย์จุดห้าห้า ตัน มูลค่า สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รวมมูลค่า สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพะเยาได้รับแผนงานโครงการทั้งหมด หก แผนงาน สิบเจ็ด โครงการ ซึ่งได้ดำเนินการขับเคลื่อนแผนการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาสหกรณ์ฉบับที่ ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบ การส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งตามศักยภาพ สหกรณ์ที่นำมาจัดมาตรฐาน หกสิบ แห่ง ผ่านมาตรฐาน สี่สิบแปด แห่ง คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มเกษตรกรที่นำมาจัดมาตรฐาน หนึ่งร้อยสาม แห่ง ผ่านมาตรฐาน แปดสิบสี่ แห่ง คิดเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สหกรณ์มีความเข้มแข็งระดับชั้นหนึ่ง สิบสาม แห่ง ระดับชั้นสอง สี่สิบสาม แห่ง ระดับชั้นสาม สี่ แห่ง ระดับชั้นสี่ สิบห้า แห่ง กลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็งระดับชั้นหนึ่ง ศูนย์ แห่ง ระดับชั้นสอง หนึ่งร้อยหนึ่ง แห่ง ระดับชั้นสาม สาม แห่ง